หมูย่างเมืองตรังมีเป็นร้อยเจ้าจะเลือกเจ้าไหนดีทุกคนคิดว่าส่วนไหนของหมูย่างที่อร่อยที่สุดที่สำคัญตอนนี้เขานำหมูย่างไปทำเมนูอาหารพื้นเมืองตามแบบฉบับคนตรังกันแล้ว
แล้ว ที่ ห้องร้อยมาแล้ว
วันนี้เชฟเอนักรีวิวชวนทุกคนมากินหมูย่างเจ้าเก่าแก่ของเมืองตรังกันที่ร้านหมูย่างแม่ยินจะมีทั้งหมดสามสาขาเชฟเออยู่กันที่สาขาส่วนที่อร่อยและขายดีที่สุดคือสามชั้นขาหน้าคนลองฟังเสียงความกรอบของหนังสามชั้นหนังกรอบมันน้อยเนื้อแดงไม่แข็งเด็ดไม่แพ้กันคือเนื้อติดซี่โครงจะทาเครื่องเทศสูตรโบราณแบบฉ่ำๆรสชาติดีอร่อยและไม่ติดหวานสาขาแรกเหมาะกับคนตื่นเช้าเพราะเปิดตั้งแต่หกโมงร้านอยู่หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองตรังเข้าทางร้านแก้วฟ้าร้านอยู่ขวามือถึงสาขาสองที่เด็ดของเขาคือเกาหยุกหมูย่างหมูย่างนำไปตุ๋นกับน้ำเกาหยุกสูตรดั้งเดิมของคนตรังนุ่มละลายในปากรสชาติกลมกล่อมนำให้กินคู่กับแกงส้มขาหมูราดน้ำแกงส้มแบบเล่นๆกินข้าวหมดหม้อเน่จะเป็นคั่วกลิ้งหมูย่างราดพริกน้ำปลาสักหน่อยอร่อยเลยท้ายวันนี้ด้วยต้มแซ่บขาหมูมะนาวพริกสดลงไปแซ่บซีดถึงใจสุดท้ายจริง
จะมี หนึ่ง ห้า แข็ง เขา รถ สัน ร้าน ถึง หาง หนัง แนะนำ รัด ขอปิด เติม สุด
ๆ แล้วกับข้าวหน้าหมูย่างเหยาะซีอิ๊วเมืองตรังคือที่สุดอาหารทุกเมนูจะมีแบบแช่แข็งสามารถนำไปเป็นของฝากได้ด้วยสาขาสองอยู่ติดกับเค้กกิติทัศน์ท่าป่าเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นสาขาสามตรงข้ามร้านเฉินเจียติ่มซำเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าให้ไปลองกันหมูย่างแม่ยินมีทั้งหมดสามสาขาครบทุกส่วนที่คุณชอบแน่นอน
อา สาย หรือจะ อยาก มี สาม
ชั้นเนื้อแดงซี่โครงมันน้อยมันเยอะไปเลือกกันได้เลย